กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวดชื่อ Thoranin_Kaeo ศูนย์เจ็ดเก้า ครั้งที่ สิบห้า วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์สมเด็จรุ่น หลวงปู่บุญ หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดจนครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุตระคาชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิรยามุนิราชัสสาสุนันตุสักขโมขดังสักเกกาเมจรูเปสิคิสิริ สักเกกาเมจรูเปกิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรเตจกาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยขะคันธปนากาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอยัมภดันตาธัมมสวนกาโลอยัมภดันตาธัมมสวนกาโลอยัมภดันตาบทสวดนามการสิทธิกาสาคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพดานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพดานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพดา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกะกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายาสัพพปาทินังปูเรตวาปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะมาโหตุสัพบุปตวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปาทินังปูเรตวาปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะมาโหตุสัพบุปตวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปาทินังปูเรตวาสัพบารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะมาโหตุสัพบุปตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกัปปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสติงปจมเตหิภิกขุสเตหิสเบเหวรเตหิดัสสหิจโลธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิเปตาหนติภควันตังดัสนายาภิกขุสังฆจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเดวนังอเตเอตระโหสีอายังโคภควาเอสักเกสุวิหรติกัปปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสติงปจมเตหิสิภิกขุสเตหิสเบเหวรเตหิดัสสหิจโลธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิสันนิปตาหนติภควันตังดัสนายาภิกขุสังฆจายันนุนามยัมปีเยนะภควาเตนุปะสังกมยมะอุปสังกมิตวาภควาโตปสันติเกปัจเจกคาถาปัสสยามติอัฏฐโคตาเดวตาสยาทปินามะบรบาปุริโสสัมมจตังวาบะหังปัสสะระยะปัสสริตังวาบะหังสัมมชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเดเวสุอัตตระ ระหิตาภควโตปาปุปุระโตปาตุระหังสุอัฏฐโคตาเดวตาภควตังอภิวาเดตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเดวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังภาสีมหาสมโยปวนาสมิงเดวกายาสมากตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังตักตาเยวะอปราติอปราชิตสังคันติอัฏฐโคอปราเดวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังภาสี อัฏฐโคอัฏฐโคอปราเดวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอบาสิตตราภิกขโวสมาดหังสุจิตังอัตโนมุปุชุมกังสุสารทิวเนตานิเขตวาอิต ริยานิลคันติปฏิตาติ อาทโคอปราเดวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอบาสิเจรวะขีลังสิรวะปริกังอิตขีลังโอหจมเนชาเตจนันติสุตาวิมาลาจักขุมตาสุดันตาสุสุนกาติอาทโคอปราเดวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอบาสิ เยเกจีพุทธังสรณังกตาเสนะเตกมิสันติอภยภูมิงวหายามนุสังเดหังเอวกายังปริปุเรสันติติยตาโคภควาภิกขุมันเตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเดวตาสันนิเปตาหุติตถาคตาตถาคตังดัสนายาภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัทธานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ เตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเดวตาสันนิเปตาเหสุสยทัปปิมยังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภิสันติอานะอนาคตมัทธานังรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเดวตาสันนิเปตาภิสันติสยทัปปิมยังเอตระหิอจิกิสมีภิกขเวเดวกายนังนามานิกิตตยิสมีภิกขเวเดวกายนังนามานิเทสิสมีภิกขเวเดวกายนังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนสิกโรธปัสสิสมิติเอวัมพันเตติโคเต ภิกขุอมันเต ภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตเดโวจา สิโลกะมนุกัสสามิยตภูมาตระสิตาเยสิตากิริขบลังปหิตตาสมัยตาปุถุสิหวสลินาลุมหังสาพิสปโนโอดาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาปิญโยปัจจสเตจตวาวเนกปีรัตเวตโตอมตยิสธาสวเกสเนเตเดวกายาภิกตาเตวิชานาตาภิกโว เตจะตัปปะมะโรสรวาพุทธศาสนังสัมปะเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาดัสนังอเปเกสตปะสุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสัตตังเอเกสาสานังอมนุสานามาสุงอเปเกนันตมะคุงสีสาสปาพุดาหุงตัญจะสัมปังพิญญายะวะกิตวานาจักขมาตโตอมตยสัทธาสวเกสาเนเตเดวกายาภิกตาเตวิชานัตตภิโกเยโวหังกิตยสามิกิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสาวยคาภูมากปีลวัฏวาอิทิมันโตยุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังชาสาหัสาเหมวตายคานานันตวันโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะมันโต ยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสาตาคิลาติสาหัสายคานานันตวโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสละสะสะหัสายคานานันตวโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัจจสตายคานานันตวโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังคุมปิโรราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังปิญโยนังสตะสหัสสังยคานังปยิรุปัสติคุมปิโรราชาไคโกโสปกสมิติวนังปุริมันจาริสังทาราชาตตารัตโตปสาติกันทพานังอธิปติมหาราชายาสสิโตปุตตปิตสะบะอโวทนามามหาบลาอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ดักขีนันจาริสังราชาวิรุณละโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตสะบะโวอิทานามามหาบลาอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจาริสังราชาคุวิรูปโคปสาตินากานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตสะบะโวอิทานามามหาบลาอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังอุตตรัญจาริสังราชากุเวโรตปัสสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตสะบะโวยะนามามหาปลาอิทิมันโตยุติมันโตวันนะมันโตยสัส โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปุริมาดิสังทาตาระโตดักขิเนนาวิรุณหโกปัจฉิเมนาวิรูปโกกุเวโรอุตรังดิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรดิสาทัตตนมานาทั้งสุปเนกปิโรตเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวัญจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหาจันทโนกรรมเสโทจากิโนกันทุนิกันตุจาปานาโดมันโยจาเจวสุโตจมาตลิจิตเสโนจกันทโบนโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโคเจวติมรุสุริยาวัจสาเอเตจันเยจราชาโนกันตภาสาราชพีโมทนามาภิกมุภิกขุนังสมิติวนางัตถกุณภาสานากาเวสลาสหตชกากปรสตลาคูปายกาสายติพียามุนาตตระตาจาคูนากายสัสโนเอรวันโนปหานมหานาโค โสปากาสมิติวนังเยนาคาราเชสาระ เยนาคราเชสหสาหรันตินิพพาทิชาปคีวิสุตตจักขุเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนมังอภยันตดานาคราชานามาสิสุปันนโทเคเคมะมะกาสิบุตโธสันนะหาหิวจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุบุตทังชิตาวชิระหัตเทนะสามุดังสุราจิตตาภัตโรวสวัสเสติทิมันโตยสัสสิโนการคัญชามหาพิสมะอสุราดานาเวกสาเวปจิติสุจิตติจามหาราโดนวจีสหสตัญจบริปุตานังสัมเปเวโรจนามกาสนในรวาบริงเสนังราหุมตามุปากมุง ตมโยดานิปัตตันเตภิกขุนังสมิติวนังอาโปจะเดวาปฐวีจาเตโชวายโยตดากมุงวรุณาวาลุนาเดวาโสโมจายสสะสห เมตตากรุณากายกาคูเดวายสัสโนดเสเตรัสทากายาสัพเบนานันตวันโนอิติมันโตยุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังเวนทูจะเดวาสาลิจะอสมาจาดุเวยมาจันตสุปริสาเดวาจันตมคูปรกิตาสุริยสุปริสาเดวาสุริยมาคูปรกิตานักขตานิปรกิตวานะอคูมันดาวลหกาวสนังวสวเสโทสโกปะกาบุริดโด ดัสเตระสากายาสเวนานันตวันโนอิติมันโตยุติมันโตวันทวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐคูสัพพุเดวา ชาลามกิสิขาลิวาลิตกาจาโรชาจาอุมาบุพานิพัสโนวรุณาสหธรรมาจักอจุตาจะอเนชกาสุเรยาลุจราคูคูวาสะวะเนสิโนดัสเตระสากายาสเวนานันตวันโนอิติมันโตยุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกโมภิกขุนังสมิติวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคิดาปตุสิกาอาคูมโนอาคูมโนปตุสิกาอัฏฐาโคโยเดวาเยจะโลหิตวาสิโนปารกามหาปารกาอาคูเดวายาสัสสิโนดัสเตระสากายาสัพเบนานันตวันอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังสุกากลุมมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอดาตะขยะปะโมฆาอาคูเดวาวิจักนาสดามตาหาราชามิสกาจายสัสสิโนทัตยังอาคาปจุนโนโยดิสาอภิวัสติสัสเสเตระสากายาสัพเบนานันตวันโนอิติมันโตยุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาตุตายามากตกาจายสัสสิโนรัมลัมปิตกาลามาเสทธาโจตินัมมาจอาสวานิมรติโนอาคูทาคูปรณิมิตาลเสเตระสากายาสัพเบนานันตวันโนอิติมันโตยุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตเดวนิกายาสัพเบนานันตวันโนนามันวเยนาคันช่วงเยจันเยสริสาสหปอุทชาติมคินังโอคตินามานาสวัง ตะเคโมคตรังนากังจันดังวะอสิตาจิตาสุพรหมาปรมโตจาปุตตาอิติมโตสหสันนังกุมารโรติโสจาโสปะกัปสมินิมนังสาสพรหมโลกนังมหาพมมาปิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสวกายโยยสัสโสตเสไตสราอากูปัจเจกาวสวัติโนเตสัจจมัจโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสเบภิกันเตสินเดเดเวสพรหมเกมาลเสนาภิกามิปัสสากันนาหสามัญยังอัฏ เอทากันนะหถาพันธทาลาเกนะปัฏฐมทุโวสมันตาปริวาเรธรรมาโวมุจตาโกยนังกิติตถามหเสโนกันนะหิสนังอเปสยีปรินาตระมหัจจามสวังสรังกตวานะเพรวังยถาภวุสโกเมโคทนายันโตสวิจโคตดาโสปัจจุดาวติอสัง สังกุโทอาสยังโมเสตัญจสพังพิญญายาวคิยวานาจักขุมาตโตมัตยิสทาสวเกสาเนเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจาตปะมกลุสุรบาพุทธศาสนังวิตาราเกหิปกามุงเนสังโลมปิอิจุงสัพเบวิจิตสังกมาพยติตายสัสโนมรติสาภูเตหิสวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยปรกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสะระตะนะตยะธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุง กังกาจะสพรัมมชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทนีนนิรที ชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิรัสไสเสนะเมรุราช ภระนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคน ทะนาคีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโลคีชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณามุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะ กุละคันทกชัยยะชัยยะคัจฉคนนะตุรงสุกระภุชงสีหพยกะทีปาชัยยะชัยยะวรุณะมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุทธีนรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธารณีตะเลสุสัทธา สุชัยยาชัยยะชัยยะธารณีสาตินสทาชัยยะชัยยะมังคราชรัญญาววะเคชัยยะชัยยะวรุณยะวรุณยะเคชัยยะชัยยะลักขเสสุระภุชะเตชาชัยยะชัยยะพรัมเมนทะคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธาสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพระมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปักโคจันทิมารวิอินโทจะ เวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตรัตตโกรัทธารสมหาเทวาสิทธิ สิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะปะทะ ทะสะปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังคลัง ชัยยาชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาธัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมารสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถา เทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถา นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมารสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถา สัพพรหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทวันตโนเอตังเอวังตวังวิจโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสิเสปัทวิโปกเลอภิเสเกสัพพพุทธานังคัปปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุมุติตังสุขโนสุมุตโตจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังวาจะปทักขินังมโนกัมมังมณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานารพันตเทปทักขิเนเตอัตถะรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตา โหทะสหสัพเพหิ ยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงทาเนอัตถิคตาทีขายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุจินะสาสนังยากาจิปัฏนา เตสังสัพเบปุเรนตุมโนรธายุ ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวรากาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเลนตุ จะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากปินทะ อนากปินทิกัสสะอาราเมตตะโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภดันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาอิตะดโวจะอุปาดาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาดาวาตถาคตานังทิทาวสาธาตุ ธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเบสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิกติ เดเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานิกโรติสัพเบสังขาราอนิจจติ อุปาดาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาดาวาตถาคตานังติทาวาสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเบสังขาราดุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกติ เดเสติปัจยเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราดุขาติอุปาดาวาภิกขเวตถาคตานังอุปาอนุปาดาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิชิตวาอภิสเมตวาอจิกขติ เดเสติปัจจเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิดะมะโวจะภะคะวาอัตตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันดุง อภินันดุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตนานวาคะไมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะระตีตัมปหินันตังอปัตตจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติ อสังหิลังอสังกุปังตังวิทามนุพลูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงันคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังกรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการเพียรเพียรต่อมัจจุราชเพราะการผิดผิด เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังตังเวภเทกระโตติสันโตจิกขเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ถือว่า ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมะยามริตบังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาควร ควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอะจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ขันธ์ปราศจากวิญญาณ ชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จากนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน อิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาดวยะนะ อุปาดวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ขันธ์เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามริติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย สาธุ บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พะเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุพนโตเยเดวะอัสมิงท่าเนอธิกตา ทีคายุกา สัทธาหนตุ สุขิตาหนตุ ดุขาปมุญจตุ มาตาปิ ปิตาสุขิตาหนตุ ดุขาปมุจจันตุ สัพเบยาติกาดุ สัพเบยาติกาสุขิตาหนตุ ดุขาปมุจจตุ สัพเบยาอะยาติกาสุขิตาหนตุ ดุขาปมุจจตุ สัพเบปิสา สัพเบยัคขา สัพเบเปตาสุขิตาหนตุ ดุขาปมุจจตุ สัพเบอาจาริยุปัชฌายะ สุขิตาหนตุ ดุขาปมุจจันตุ สัพเบนักขัตตาสุขิตาโหตุ ดุขาปมุจจันตุ สัพเบเดวาสุขิตาโหตุ ดุขาปมุจจันตุ สัพเบสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถายาเดวตาสันติวิหารวาสนีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมดาเนนะภวันตุปุชิตาโสทิงกโรนเตถวิหารมันทะเล เทราจะมัจฉานวกาจะภิกโวสารามิกาดานะปฏิอุปาสกากามาจะเดสานิกามาจะอิสราสัปปานะภูตาสุกตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอัตตสัมภวาสังเสตชาตะอัตโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเบปิดุขสะกโรนตุสังกยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรกตุสัทธัมโมสัพเบปิปานิโน สัพเบปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุไนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเบปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเดโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิงเอมาตาปิตา จะอัตตรชังนิจจังรักขันติพุทธกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพปดา เทวตา วิโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเบปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปตังบุญญสัมปดัง สัพเบเดวานุโมดันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาดานังดดันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพปดาภาวนาวิตาโหตุกัจฉันตุเดวตากตา สุมังคลคาถา โหตุสัพบังสุมังคลังรักขันตุสัพพเดวตาสัพพบุทธานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรังโหตุสัพบังสุมังคลังรักขันตุสัพพเดวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรังโหตุสัพบังสุมังคลังรักขันตุสัพพเดวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรัง สัพเบพุทธาบลปัตตาปัจเจกานันจายังบลังรันตานันจะเตเยนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเบพุทธาบลปัตตาปัจเจกานันจายังบลังรันตานันจะเตเยนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเบพุทธาบลปัตตาปัจเจกานันจายังบลังรันตานันจะเตเยนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเบพุทธาบลปัตตาปัจเจกานันจายังบลังรันตานันจะเตเยนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเบพุทธาบลปัตตาปัจเจกานันจายังบลังรันตานันจะเตเยนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเบพุทธาบรปัตตาปัจเจกานันจายังบลังรัตตานันจาเตยะเตเจนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเบพุทธาบรปัตตาปัจเจกานันจายังบลังรัตตานันจะเตเจนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเบพุทธาบรปัตตาปัจเจกานันจายังบลังรัตตานันจะเตเยนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเบพุทธาบรปัตตาปัจเจกานันจายังบลังรัตตานันจะเตเยนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเบพุทธาบรปัตตาปัจเจกานันจายังบลัง อรหันตานันจะเตเจนะรักขังบันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งเงิน แหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยอำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญสาธุ